เช็คฝนตกรายจังหวัด สิบ วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครพนม และจังหวัดบึงกาฬ ภาคกลางนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเลย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกปานกลางบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี สระบุรี นนทบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดอุทัยธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อย จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ภาคกลาง ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อย บางแห่งจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ฝนตกเล็กน้อยทุกจังหวัดครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช วันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อย จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยทุกจังหวัดครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งครับ ทุกจังหวัด โดยส่วนมากนะครับที่จะมีฝนตกหนักนะครับ ได้แก่ตอนบนของภาค โดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และมหาสารคามนะครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ ราชบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยทุกจังหวัดครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี